สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วให้นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น เอาจิตยึดโยงผูกจิตไว้กับเสาประโคนใหญ่ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นต้นตระกูลแห่งพระนิพพานเป็นผู้ค้นพบพระนิพพาน และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ประทับอยู่ที่พระนิพพาน ฉะนั้นให้ระลึกถึงพุทธคุณด้วยการภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธทำใจสบายๆให้โปร่งเบา เพียรพยายามให้เห็นลมกระทบสามฐานหายใจคล้ายกับถอนลมหายใจเบาๆ ให้เห็นลมกระทบปลายจมูกพลิ้วเข้ากระทบหน้าอกแล้วลงไปที่ท้องออกจากท้องกระทบหน้าอกออกที่ปลายจมูก อาการที่เห็นลมพลิ้วเข้าพลิ้วออกกระทบสามฐานแบบสบายๆนี่ตามพระคัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวไว้ว่า เป็นลักษณะอาการของปฐมฌานซึ่งมีความสำคัญ เพราะการที่จะเข้าถึงอริยบุคคลเบื้องต้นในพุทธศาสนาแบบง่ายๆคือพระโสดาบัน จะต้องมีจิตเข้าสู่ปฐมฌานเป็นที่รองรับโลกุตตรธรรม ตามที่พระทรงแสดงไว้ในองคุณของพระโสดาบันคือ 1. มีความเคารพเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในคุณพระพุทธในคุณพระพุทธในคุณพระธรรมและในคุณพระอริยสงฆ์ ประการที่สองมีศีลห้า บริสุทธิ์หมดจดไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยชื่อว่า เป็นศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วยินดีแล้ว ประการที่สามคือมีสุสมาหิโตคือมีจิตตั้งมั่น ท่านหมายเอาถึงอัปปนาสมาธิได้แก่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌานคือฌานที่1 2 3 4วันที่เรามาบำเพ็ญเพียรภาวนานี้ก็เพื่อให้จิตเข้าสู่ปฐมฌาน เพื่อเป็นหนึ่งในองคุณของพระโสดาบันเพราะปฐมฌาน ก็คือการฝึกสติ สติจะมีความไวมีความตั้งมั่น สามารถควบคุมรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์หมดจด มีสติรู้เท่าทันไม่ละเมิดศีลห้า ประการที่สี่คือมีปหิตโตคือมี ความมุ่งมั่นต่อพระนิพพานเรียกว่าจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อจิตทรงอารมณ์นี้คืออารมณ์ที่รักพระนิพพานมุ่งมั่นต่อพระนิพพานย่อมถือว่าละตัณหา ได้แล้ว อย่างน้อยก็เป็นการละชั่วคราว ตัณหาคือความทะยานอยากไปในภพภูมิทั้งหลาย พอใจยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดอีก อย่างน้อยก็ต้องพิจารณาเห็นความจริง ตามที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน ให้เห็นสัจธรรมของชีวิต ว่าทุกชีวิตเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น สมบัติที่หามาได้ก็เอาอะไรไปไม่ได้ แล้วการเวียนเกิดเวียนตายก็ไม่สิ้นสุด แม้กระทั่งชีวิตหลังความตายแล้วก็ยังไม่จบ ต้องเวียนเกิดเวียนตายอีกต่อไป เราต้องเสียน้ำตาให้แก่สังสารวัฏในแต่ละภพชาตินำน้ำตาทั้งหมดมารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เราทิ้งขันธ์ทิ้งร่างกายขันธ์ห้าไว้กองกระดูกทั้งหมดในแต่ละภพชาติที่ทิ้งไว้เอามารวมกัน กองสูงกว่าเขาพระสุเมรุ ร่างกายขันธ์ห้าทิ้งไว้เอาหนังทั้งหมดจากร่างกายมา ลอกออกมาแล้วมาปะต่อกัน หนังทั้งหมดยังกว้างใหญ่กว่าแผ่นดินทั้งหมดบนโลกนี้ ท่านแสดงไว้ให้เห็นถึงการเวียนเกิดเวียนตายมายาวนาน หาที่สุดไม่ได้ ต้องทนทุกข์เวียนเกิดเวียนตายส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หาความสุขอันจีรังยั่งยืนอันใดไม่ได้ สมดังที่พระพุทธองค์แสดงไว้ว่าทุกขเมวะหิสัมโพติ ทุกขังติฏฐติเวติจะนานยัตระทุกขาสัมโพตินานยัตระทุกขานิรุชติ ในวัฏสงสารมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์ย่อมตั้งอยู่และเสื่อมไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ผู้มีปัญญาพิจารณาให้เห็นด้วยแยบคายย่อมรู้ตามความเป็นจริงว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นจริงๆหาความสุขอันจีรังยั่งยืนอันใดไม่ได้ ต้องดิ้นรนทำมาหากิน ต้องทุกข์ ด้วยการทำงานทำการ ชีวิตนี้อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องดิ้นรนไปตามโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุข ซึ่งสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งเครื่องล่อให้เราติดกับอยู่ในวัฏสงสาร ไปพอใจในยินดีในโลกธรรมเท่ากับพอใจในการเวียนว่ายตายเกิด งั้นเมื่อพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงดังนี้แล้วย่อมเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายที่จะเวียนเกิดเวียนตาย เมื่อพิจารณาเห็นดังนี้ก็ไม่อยากจะเกิดอีกต่อไปอยากจะไปพระนิพพาน เพราะฉะนั้นที่มาปฏิบัตินี้ก็ครบพอดีองคุณของพระโสดาบันคือมีความเคารพเลื่อมใสอำนวยหวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย สองมีศีลห้าบริสุทธิ์ สามมีจิตเป็นสุสมาหิโตคือตั้งมั่นเป็นปฐมฌานเป็นอย่างน้อย สี่มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะที่พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงที่พระองค์ทรงสั่งสอนแล้วย่อมไม่ปรารถนาจะเวียนเกิดเวียนตายต่อไป เมื่อไปปรารถนาจะเกิดอีกต่อไปก็ต้องไปพระนิพพานคือแดนเอกันตะบรมสุขเป็นแดนพิเศษ ทุกแม้แต่น้อยนิดไม่มีที่พระนิพพานหยุดการเวียนเกิดเวียนตายต่อไป นี่คือจุดมุ่งหมายในพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นที่เรามานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนานี้ก็เพื่อให้จิตเข้าสู่ความเป็นปฐมฌาน จิตละเอียด ลมหายใจก็ละเอียด จิตหยาบลมหายใจก็หยาบนี่เป็นหลักพิจารณาเบื้องต้นง่ายๆ เพราะฉะนั้นเพียรพยายามทำลมให้ละเอียด เพื่อรักษาอารมณ์ ให้จิตมั่นคงอย่าส่ายอย่าฟุ้งซ่านไปไหน ให้จิตทรงเป็นอารมณ์ปฐมฌาน ก็เพื่อที่จะเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบัน เพื่อปิดอบายภูมิทั้งสี่ พระโสดาบันบุคคลก็มี3ระดับคือ สัตตคตุงคือเกิดอีก7ชาติแล้วไปพระนิพพาน อารมณ์อย่างหยาบ อารมณ์อย่างกลางก็เกิดโกลังโกละเกิดอีก2ชาติ3ชาติแล้วไปนิพพาน ถ้าอารมณ์เข้มข้นเกิดชาติเดียวก็ไปพระนิพพานเรียกว่าเอกพิชี เพราะฉะนั้นเพียรพยายาม รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์หมดจดเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอันไม่หวั่นไหวใครจะมาพูดอย่างไรพูดอย่างแนะนำอย่างไร กระทำอย่างไรก็ตามศรัทธาและความเคารพเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระอริยสงฆ์จะไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน ศีลห้าก็รักษาบริสุทธิ์ด้วยอำนาจของปฐมฌานยึดโยงหากัน เกี่ยวเนื่องกัน ศีลห้าจะมั่นคงอยู่ได้ก็ต้องมีสติระดับปฐมฌานคอยควบคุม ประการอีกสำคัญก็คือต้องรักพระนิพพานมุ่งมั่นต่อพระนิพพานไปหิตโตมีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ถ้าจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็แสดงว่าไม่ปรารถนาที่จะเวียนเกิดเวียนตายในภพภูมิอื่นอีกต่อไป ดินแดนที่จะไปคือพระนิพพานถ้ามันแตกกายทำลายขันธ์ลมหายใจนี้หยุดเมื่อไหร่กายนี้แตกเมื่อไหร่ไปพระนิพพาน เพราะตราบใดยังเวียนเกิดเวียนตายอยู่ก็หนีไม่พ้นพระไตรลักษณ์ เพราะสังสารวัฏนี้ตกอยู่ในอำนาจของพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความแปรปรวนไม่เที่ยงทุกขังคือทุกข์บีบคั้นเดือดร้อนอยู่เสมอ อนัตตาคือไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่อยู่ในอำนาจเรา เป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้วก็แตกดับในที่สุด ดังนั้นวัฏฏะสงสารนี้ เป็นทุกข์อย่างยิ่งหาสาระแก่นสารไม่ได้บำเพ็ญเพียรเพื่อความหลุดพ้นดีกว่าไปพระนิพพาน และปิดอบายภูมิได้แน่นอน ดังนั้นลำดับต่อไปให้ดูลมหายใจเข้าออกตามที่ข่าวกล่าวไว้ เพื่อรักษาจิต มุ่งมั่นสู่พระนิพพานโดยทำจิตให้ถึงปฐมฌานเป็นอย่างน้อย หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธดูลมหายใจเข้าออกเพียรพยายาม ให้คล้ายกับลมถอนหายใจเบาๆให้เห็นลมกระทบสามฐาน เข้าจากที่ปลายจมูกกระทบหน้าอกลงไปที่ท้องออกจากท้องกระทบหน้าอกและออกที่ปลายจมูก แล้วตัดปริโภคน้อยใหญ่ทั้งปวงความวิตกกังวลทั้งหลายบ้านช่องเงินทองคนรักคนชังภาระหนี้สินการงานตัดไปชั่วคราว เพราะพวกนี้จะเป็นอุปสรรคไม่ได้เป็นแก่นสารแก่ชีวิต งานเพียรพยายามเพียรพยายามทำจิตให้สงบ ตัดปริโภคน้อยใหญ่ออกไป แล้วก็ทำอัจฉาสัยทั้งหมดคืออุปนิสัย อุปนิสัยที่นอนเนื่องในกมลสันดานข้ามภพข้ามชาติมานานเรียกว่า อัจฉาสัย มี6ประการเพียรพยายามชำระให้มันหมดจด3ประการแรกคือโลภโกรธหลง 1อโลภัชชาสัยเราจะไม่เป็นคนโลภอยากได้นู่นอยากได้นี่เกินพอดีอโทสัชชาสัยเราจะไม่เป็นคนมักโกรธ คนอื่นหรือใครพูดนิดพูดหน่อยทำอะไรนิดหน่อยขัดอกขัดใจก็โกรธ เห็นแต่โทษของคนอื่นไม่เห็นโทษของตนเอง ดังนั้นจงมีเจริญเมตตาพรหมวิหาร เป็นตัวแก้ตัวโกรธ พระพุทธองค์ตรัสไว้ ความโกรธก่อความพินาศอนัตถชนโนโกโทความโกรธก่อความพินาศ กุโทธัมมังนปัสสติผู้โกรธอยู่ย่อมไม่เห็นธรรม งั้นความโกรธหาประโยชน์ไม่ได้ ผู้โกรธอยู่ก็เหมือนคนเจ็บป่วยผู้ทรงตรัสไว้ อาการที่3อโมหัชชาสัยเราจะไม่เป็นคนหลง เราจะเชื่อพระพุทธองค์เชื่อสัจจะที่ทรงแสดงว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพระนิพพานมีพรหมโลกมี ดินแดนที่ควรจะไปคือพระนิพพานให้ข้ามพ้นการเวียนเกิดเวียนตาย ตราบใดยังเวียนเกิดเวียนตายชีวิตนี้ก็ทุกข์แสนสาหัส สังขาราปรมาทุกขาสังขารการเกิดมีร่างกายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เราไม่อยากจะทุกข์อย่างยิ่งไม่เป็นทุกข์อีกต่อไปก็ต้องไปแดนพระนิพพาน ประการที่สี่คือปวิเวกชาสัยพอใจยินดีในความสงัดไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะมากเกินไปในการปฏิบัติธรรมเพราะทำให้ฟุ้งซ่าน ไม่เอื้ออำนวยในการปฏิบัติในจิตในทางธรรม อาการที่ห้าก็คือเนคขมัชชาสัย เพียรพยายามปฏิบัติธรรมเข้าถือศีลปฏิบัติธรรมตามโอกาสตามเวลาที่อำนวย โดยออกจากเรือนออกจากเรือนคือไม่เป็นคนคู่ ถือศีลพรหมจรรย์อยู่วัดอยู่วามาปฏิบัติธรรมตามโอกาสตามเวลาที่อำนวย มาบำเพ็ญเพียรภาวนาทานศีลภาวนาให้ยิ่งยวดเพื่อสั่งสมบุญญาภินิหารให้แก่ตนให้แก่ดวงจิต ประการสุดท้ายคือนิสรณัชชาสัยมีอัจฉาสัยที่อยากจะไปให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดให้พ้นจากกองทุกข์ อันนี้เป็นประการที่สำคัญ เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาเท่านั้นซึ่งจะเห็นดังนี้ ดังนั้นขอให้เพียรพยายามบำเพ็ญเพียรต่อไป ให้ดูลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา